ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนของนุ่นนะคะนานแล้วเนาะที่นุ่นไม่ได้อัดคลิปเห็นหน้านะคะพอดีวันนี้แต่งหน้าก็เลยขออัดหน่อยแล้วกันแสงไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะคะเพราะว่า เนื่องจากว่า จะเพิ่มไฟเผอิญว่าไฟเสียนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะคลิปนี้นะคะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะวันนี้นุ่นจะมาทำหัวข้อที่ว่าใครนะคะที่กำลังแอบตกหลุมรักคุณอยู่นะ ใครที่กำลังแอบตกหลุมรักคุณอยู่วันนี้นุ่นจะมีไพ่คนเลือกทั้งหมด3กองนะคะกองที่1หัวใจนะคะรูปหัวใจ เห็นไหมเอ่ย กองที่2รูปดาว กองที่3แตงโมนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งสมาธิก่อนนะคะคิดถึง อธิษฐานว่าใครนะคะที่กำลังจะตกหลุมรักคุณอยู่นะ เดี๋ยวนุ่นเล่นด้วยดีกว่าเนาะมันจะได้สนุกสนุก นุ่นเลือกได้แล้วเพื่อนๆเลือกได้หรือยังคะถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวนุ่นขออ่านไพ่กองแรกเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับคนที่เลือกหัวใจนะคะ เรามาดูซิว่าคุณได้ไพ่อะไร ใครนะคะใครคนนั้นนะที่เขากำลังตกหลุมรักคุณอยู่ แฮงแมน คนคนนี้เป็นคนที่คิดมากนะคะคิดเยอะ คิดจนปวดหัวนะคะ คิดแล้วคิดอีกแล้วก็แบบคิดทบทวนหลายรอบนะคะชาริออตอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะต่างวัฒนธรรมหรือมีการแตกต่างจากคุณหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะอาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อยนะ8ไม้เท้า มีโอกาสเป็นคนอยู่ในโลกโซเชียลสูงมากนะคะเขาอาจจะดูคุณเห็นคุณนะคะในโลกโซเชียลในสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ8เหรียญคนคนนี้ค่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะหน้าตาดีแล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งเก็บเงินเก่งนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สวยหน้าตาดีนะคะ แต่ถ้าคุณเป็น ผู้หญิงมาดูเนี่ยผู้ชายคนนี้ของคุณนะคะจะมีความนิ่ง มีความนิ่งแล้วก็มีความแบบ ดูสุขุมนะคะ King of Pentacles เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินเป็นอย่างดี หรือเป็นคนที่หาความมั่นคงในชีวิตนะคะ หาความมั่นคงในชีวิตนะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะ มีฐานะทางการงานทางการเงินที่ดีคนหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าเหงื่อนุ่นออกนะนุ่นร้อนนะคะเพื่อนๆสี่ไม้เท้า อาจจะเป็นคนที่เขาอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัว หรือถ้าไม่ใช่นะคะเขาก็กำลังเล็งหาคนที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเขานะถ้าเขาเจอคุณเนี่ยเขาแบบจริงจังมากเลยนะคะ เนี่ยเขาเป็นคนที่มีเงินนะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ Strength เป็นคนที่มีความพยายาม เป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะ เป็นคนที่มีความพยายามอะค่ะ ถ้าคุณได้เจอเขาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆ เขาจะดูแลเอาใจใส่คุณดีมากๆนะคะ คนนี้ เดี๋ยวนุ่นขอดูไพ่นะว่าคุณเจอเขาแล้วหรือยัง Princess of Pentacles นะคะ หรือเด็กถือเหรียญนะ หนึ่งถ้วย เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เป็นคนใหม่ๆนะคะ The Magician คุณผ่านไปผ่านมาเห็นหน้าค่าตากันแล้วนะคะ Hierophant น่าจะเจอกันแล้ว คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือเป็นคนที่ ชอบทำบุญนะ คนคนนี้เป็นคนทำบุญจิตใจดีนะคะ หรือคุณอาจจะเคยเจอเขาแล้วล่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ที่เคยเจอกัน เคยวนเวียนเจอกันนะคะ หรือเป็นคนที่คุณกำลังคิดอยู่ก็ได้นะ ถ้าไม่ใช่คนอายุมากกว่าก็อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเก่งคนนึงนะ เรามองว่าคุณได้เจอเขาแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะยังมีอุปสรรคนะคะหนึ่งดาบ ยังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แล้วดูซิว่า ใน3เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ คนนั้นเนี่ย คนที่กำลังแอบชอบแอบปลื้มแอบรักคุณอยู่เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ คิงถือถ้วย เขาจะ option คุณเต็มที่เลย เขาจะมามอบความรักให้คุณเต็มที่ จะจีบจะลุยนะคะ ถ้ายังไม่ได้จีบเตรียมตัวนะคะ คุณเตรียมตัวรอการจีบจากเขานะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ เด็กถือดาบเนี่ย ต้องมองว่าเขาเป็นคนที่ มีความเป็นคนใจร้อน เอาแต่ใจงอแง แต่มีความมุ่งมั่นนะคะ อันนี้มีพลังงานของเด็กเด็กกว่าคุณได้ แต่ ไม่ได้เด็กมากนะคะ ไม่ได้เด็กมากนะ 6ดาบอาจจะเป็นคนที่เคยหายไปจากความสัมพันธ์เคยวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณแล้วก็ได้นะคะ The Sun มันจะมีการเริ่มต้นนะคะเพื่อนๆจะมีการมีความสนุกสนานนะถามว่าใน3เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะเป็นอย่างไร เขาจะมีการมาจีบคุณนะคะมาทำให้คุณสดใสอีกครั้งหนึ่งมาทำให้คุณสดใสมีการลุยมีการจีบมีการมอบความสัมพันธ์แล้วก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะเนี่ย ถึงเขาจะเคยห่างไปหรือเขาจะดูกล้าๆกลัวๆไม่ได้จีบตอนแรกอะนะคะแต่เขาจะเริ่มจีบนะความสัมพันธ์เนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันเป็นความสดชื่นสดใสนะคะ หรือบางครั้งถ้าสมมุติว่าคุยอยู่แล้วเขาหายไป ให้รู้ไว้ว่าเขาไปทำงานนะคะคิงถือไม้ไม่ได้หายไปไหนเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาค่ะเมื่อเขาทำงานเสร็จเขาไม่ได้ปล่อยคุณไปไหนแน่นอนนะคะเขาจะลุยเขาจะสู้ในความสัมพันธ์นี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ใครที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะยังไงนุ่นก็ขอให้คุณสมหวังนะคะในความรักนะไม่ใช่ใครที่จะเข้ามาจีบคุณสิใครที่กำลังแอบรักคุณอยู่นะคะก็ขอให้เขากล้าที่จะมาบอกรักคุณสักทีคุณจะได้สมหวังนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมให้ด้วยใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นุ่นมานะคะแต่ว่าอาจจะ จองคิวภายใน 24 ชั่วโมงเนาะบางทีอาจจะดึกแล้วบางทีนุ่นก็อาจจะแบบ ไม่ได้รันคิวให้วันนี้เลยนะคะแต่ว่าสามารถทักมาสอบถามได้นะ หรือใครจะซื้อนะคะกุตาวิครีมครีมกันแดดสั่งหนังสือนิยายนะคะซึ่งเป็นนิยายเล่มแรกของนุ่นนะคะหรือใครที่ต้องการสมัครสมาชิกช่องนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะคะ ก็ดูรายละเอียดใต้คลิปนะรักษาสุขภาพด้วยนะคะเป็นห่วงนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายต่อกันที่กองที่2นะคะสำหรับคนที่เลือกน้องดาวรูปแตงโมนี้นะคะ มาดูกันซิว่าใครนะคะ แอบหลงรักคุณอยู่ใครหลงรักคุณอยู่นะ5ไม้เท้าคนที่ชีวิตวุ่นวายคนที่เคยห่างหายไปจากชีวิตคุณหรือเคยปิดกั้นคุณหรือคุณเคยปิดกั้นเขานะคะคนที่คุณเคยบล็อกไปก็ได้นะ5เหรียญกับหัว คนคนนี้อาจจะ ไม่เคยได้แสดงออกถึงความรู้สึกนะไม่ได้เชิงว่าเดินหนีจากคุณไปแต่ว่าไม่ค่อยได้แสดงความรู้สึกนะคะ The Moon เป็นคนที่คิดมากนะคะหวาดระแวงอาจจะไม่ค่อยไว้ใจใครนะคะหรือเป็นคนที่มีความคิดที่จินตนาการที่คิดลบมากเกินไปนะคนคนนี้ค่ะเขาอาจจะเคยเจอเรื่องราวที่ไม่ดีนะคะเคยถูกหลอกนะคะเคยทำให้เสียใจนะคะ หนึ่งไม้เท้านะ มันจะมีการเริ่มต้นหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ใหม่ๆในชีวิตของคุณก็ได้มันมีหลายกรณีนะบางคนเป็นคนเก่าที่ยังไม่ได้จีบแต่บางคนเป็นคนใหม่นะคะ สองดาบกลับหัว คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะตัดสินใจอะไรไม่ค่อยเด็ดขาด คิดเยอะนะคะ คิดมาก คิดรอบคอบกว่าจะตัดสินใจอะไรแต่ละอย่างคือช้านะ สามเหรียญ แต่เขาเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นคนที่ให้คำปรึกษาในชีวิตหลายๆคนได้ดีนะคะ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาดีนะ สองถ้วย เขาเป็นคนที่เวลาเขารักใครเนี่ยเขารักจริงมากๆนะคะ ถ้าเขาเจอคุณเนี่ยเขาก็แบบตกหลุมรักแล้วก็ทุ่มเทใจให้คุณเต็มที่เลย แต่ว่าอันเนี้ยให้รอให้คุณศึกษาดีๆว่าคุณจะเจอคนมีเจ้าของไหม ถ้าเขาไม่ได้มีใครนะคะ แสดงว่าเขาเต็มที่ที่จะมารักกับคุณแล้วนะ เจ็ดดาบกลับหัว คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนจริงใจนะ ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่ได้มีอะไรที่มันดูแบบซับซ้อนหรือไม่จริงใจนะ เรามองว่าเขาเป็นคนจริงใจคนหนึ่งอะค่ะ เราดูซิว่าคุณกับเขาเจอกันแล้วหรือยังนะคะ 10ไม้เท้ากลับหัว อาจจะกำลังจะเจอนะคะ ไม่ได้เจอจากการงานนะ หรือว่าตอนนี้เขากำลังเคลียร์ตัวเองนะคะ 4เหรียญเขาอาจจะเป็นคนที่ เหมือนกับให้ใครเข้ามาในชีวิตยากอะหรือตอนนี้เขากำลัง เคลียร์ความคิดเคลียร์ภารกิจเคลียร์อะไรส่วนตัวของเขานะคะ Emperor คนคนนี้เป็นคนที่หน้าที่การงานนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น เป็นคนที่อาจจะมีตำแหน่งการงานที่สูงนะคะ เป็นหัวหน้าคน หรือบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ บางคนเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ Devil เขาค่อนข้างที่จะหลงไหลคุณมากๆนะ หรือว่าเขาชอบความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ แล้วก็ไม่สามารถลืมคุณได้เลยอะถ้าเขาเคยเจอคุณแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้จีบหรือว่าตั้งใจจะไม่ได้ชอบเนี่ย เขาก็ไม่สามารถลืมคุณได้ มันก็เลยเหมือนกับเอาเรื่องคุณไปคิดไปคิดจนรู้สึกว่าเนี่ยเขาเนี่ยน่าจะชอบคุณขึ้นมานะคะ Phoenix of Cup นะคะเขาคนนี้ดูมาดเข้มๆดูนิ่งๆนะ แต่เขารักใครเนี่ยคือเปย์เต็มที่เลยนะคะ Phoenix of Wands เป็นคนที่มีคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนมีโอกาสเป็นธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แปดถ้วย อาจจะมีเคยมีความหลังฝังใจหรือว่าเขาคนนี้อาจจะเคยเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณแล้วแต่คุณไม่เห็นเขาก็ได้นะ เรามองว่าคนกองนี้น่าจะเจอกันแล้วนะคะ เจอแต่เขาแอบอยู่อะเรามองว่าเขาแอบเขาไม่กล้าเปิดเผยนะคะ ตัวตนหรือไม่กล้าแสดงออกว่าชอบคุณนะ เจอกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วใน3เดือนนี้คนที่เขากำลังแอบชอบอยู่อะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร โอ้ย10เหรียญ เขาน่าจะมีความมั่นใจแล้วนะคะที่จะลุยเข้ามาจีบที่จะมาสานสัมพันธ์นะคะ Judgment อาจจะมีการพูดคุยสื่อสารกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดต่อหน้าหรือการพูดผ่านช่องทาง โลกโซเชียลนะคะเขากับคุณเนี่ยอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะเป็นคนไกลต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาได้นะคะ3ไม้เท้ากับหัวเขาจะไม่ได้ปล่อยให้คุณรอคอยละหรือที่ผ่านมาคุณเคยรอคอยนะตอนนี้เขาจะทำความฝันนั้นให้เป็นจริงหรือจะทำให้เต็มที่แล้วเขาจะไม่ปล่อยให้คุณรออีกแล้วอะค่ะ Temperance มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้นะคะระหว่างคุณกับเขาซึ่งเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ1เหรียญจะมีการเริ่มต้นเพราะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะคะเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่เขาเนี่ย ควรจะรักษาไว้นะเรามองว่าเขาจะพุ่งตรงเข้ามานะเขาจะมาจีบคุณล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะจะมาจีบคุณจะมีการสื่อสารนะคะจะมีของคุ้มของขวัญหรือมีการแสดงออกทางความรู้สึกให้คุณรู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็แม้จะอยู่ไกลกันก็ตามเนี่ยเขาอาจจะมีส่งเมสเสจส่งของส่งอะไรมาให้นะคะเพื่อทำให้คุณเนี่ยรู้ตัวสักทีนะคะว่าเขาชอบคุณอยู่โอ้ยเหงื่อหยดนะคะว่าเขาชอบคุณอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่แอบแอบอยู่นะคะยังไม่ได้เปิดเผยนะก็ถ้าเขาเปิดเผยนะคะคุณก็ลองศึกษาดูใจเขาดูหรือลองดูนะคะว่าคุณกับเขาไปด้วยกันได้มากแค่ไหนยังไงนุ่นก็เอาใจช่วยนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทาสแตมให้นุ่นด้วยนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะหรือใครที่จะสั่งซื้อครีมสั่งซื้อหนังสือนิยายนะคะแอดไลน์ใครที่ต้องการสมัครสมาชิกนะคะก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะนุ่นเป็นห่วงทุกๆคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3น้องแตงโมนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ แล้วก็ ขอบคุณนะคะทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะเดี๋ยวเดือนมิถุนาเนี่ยนุ่นจะมีการดูดวงให้เพื่อนๆฟรีด้วยนะติดตามนะคะกด Subscribe ไว้นะคะเพื่อนๆว่าจะเป็นช่วงไหนนะแล้วก็ไม่จำกัดคนนะคะคนละหนึ่งคำถามไม่จำกัดคนแล้วก็ตอบทุกคนนุ่นจะทำเป็นคลิปมานะคะเพื่อให้เพื่อนๆส่งคำถามมาใต้คลิปเนาะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเป็นช่วงประมาณไหนแต่ว่าเป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะใครที่กำลังตกหลุมรักคุณอยู่นะ สองไม้เท้า คนไกล คนไกล คนที่รอคอย คนที่คุณรอคอยหรือเขารอคอยคุณมานานแล้วนะคะ นานแสนนานนะคะ เป็นคนที่แอบแอบนะคะ เป็นคนที่ เก็บความลับเก่งหรือว่ายังไม่ได้แสดงออกดูมีความลึกลับในตัวเองนะคะ เป็นคนมีเซนส์มีเสน่ห์มากๆด้วยนะ Judgment เขาอยากพูดคุยอยากติดต่อสื่อสารนะคะ อยากส่งสารมาบอกคุณมากมายเลย เพราะคุณคือสิ่งมีค่าที่เขาอยากจะรักษาไว้นะคะ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่า อยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะเลือกคนคนนี้นะคะ10เหรียญเป็นคนที่มีเงินมีทองมีฐานะการงานที่ดีนะคะมีฐานะทางการเงินที่ดีด้วยนะคะEmperor เป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้านายนะคะ หรือเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจได้ เป็นคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูได้นะคะ Devil เป็นคนที่มีความหลงไหลคุณมาก คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูเซ็กซี่มากๆในสายตาของเขานะคะ Temperance มันมีการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณแต่แรก แต่พอรู้จักกันไปหรือว่าพอเห็นคุณไปนานๆนะคะ ก็มีการชอบคุณขึ้นมานะคะ คนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ลักษณะ พอสุโอเขาเรียกว่าอะไรอ้วน อาจจะเป็นคนผอมนะคะ คนหุ่นสมส่วนนะ ค่อนข้างออกไปแนวทางสูงนะคะ ผิวขาว เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วคุณกับเขาเจอกันแล้วหรือยังนะคะ สี่ถ้วย เขาอาจจะมีความหลังเก่าๆ หรืออาจจะเคยเจอกับคุณแล้วก็ได้ แต่คุณเมินเขาหรือเปล่า คุณเคยเมินเขาไหมคะคุณ สามดาบ ตอนนั้นที่เขามาจีบคุณหรือมาสนใจคุณ คุณอาจจะมีแฟนมีความรักอยู่ก็ได้นะ หรือตอนนั้นเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้มีใครแล้วก็เลยกลับมา หรือจังหวะที่คุณกำลังโสดพอดีนะคะ The Fool เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือกำลังจะมาจีบคุณนะ ถ้าเขายังไม่ได้ลงมือจีบนะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนอะรอบนี้เขาจะไม่มาเล่นๆ รอบนี้เขาจะมาชัดเจนขึ้นนะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณมาสักระยะแล้ว เหมือนกับว่าอะไรอะไม่ว่าคุณจะโพสอะไรเขาเห็นหมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปไหนเขาอาจจะดูหมดก็ได้นะคะ อุ๊ย เขารักคุณมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดีมากนะคะ กองนี้รักสุดๆ เขาคิดว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา คือคนนี้แหละ ที่เขาอยากจะจริงจังด้วย อยากจะใช้ชีวิตด้วย อยากจะเลือกมาเป็นคนรักนะคะ เขาค่อนข้างที่จะรักคุณอะแล้วก็เตรียมของไว้เปย์คุณมากมายเลยนะคะเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มนะคะหรืออาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้นะคะถามว่าเจอกันแล้วไหมเรามองว่าเจอกันแล้วแต่ว่าเคยเจอผ่านๆยังไม่ได้สานสัมพันธ์หรือคุณอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่สานสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เพราะว่าอาจจะไม่ได้ว่างคุณอาจจะมีแฟนหรือเขาอาจจะมีแฟนแต่ตอนนี้ถ้าคุณโสดหรือเขาโสดเนี่ยมันจะเริ่มมีการกลับเข้ามาในชีวิตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะใน3เดือนนี้นะคะ3เดือนต่อจากนี้นะถ้าเขาได้มีการจีบได้มีการแสดงออกมาจะเป็นอย่างไร3ไม้เท้าคุณรู้ไหมว่าเขารอคอยจังหวะรอคอยเวลารอคอยการสื่อสารกับคุณมานานพอสมควรแล้วนะคะ เขารอที่จะมาโอบกอดคุณนะคะรอที่จะได้สมหวังในความรักนะคะเขาค่อนข้างที่จะรักคุณมากถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะดูแลทนุถนอมคุณอย่างดีแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย เขาจะเป็นคนขี้อ้อนนะคะอ้อนเก่งมาก เป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์ด้วยนะคะเพื่อนๆเขาอาจจะมีความมั่นใจในตัวเองมากๆไม่ค่อยยอมใครแต่สำหรับคุณเขายอมคุณนะ5ดาบเขาเองอาจจะ ดูนิ่งๆเงียบๆบางครั้งหรือว่าไม่ได้ลุยเข้ามาจีบเลยนะคะอาจจะมีการจีบแล้วพักจีบแล้วพักเพราะว่าเขาอาจจะขาดความมั่นใจหรือกลัวคุณบล็อกเขาหรือว่ากลัวคุณอึดอัดนะคะ4ดาบเนี่ยบางครั้งเขาจะดูนิ่งๆเงียบๆนะคะเหมือนคนแบบว่าขาดความมั่นใจอะอย่างที่บอกว่าเขามั่นใจหมดยกเว้นเรื่องคุณนะคะ9ดาบเพราะเขาคิดมากค่ะบางทีเขาคิดมากเกินไปคิดเยอะเกินไปคิดแบบโอ๊ยไม่รู้จะคิดยังไงอะเป็นเรื่องของคุณเนี่ยเขาคิดเยอะมากๆเลยนะ แต่เขาก็ต้องการที่จะมีคุณอยู่เคียงข้างนะต้องการที่จะสมหวังต้องการที่จะเฉลิมฉลองนะ คุณคือคนสำคัญของเขาอะนุ่นมองว่าคุณคือคนสำคัญของเขาคือคนที่เขาพร้อมจะแบบ ลดความมั่นใจในตัวเองลดอีโก้ของตัวเองเพื่อคุณอะเพื่อทนุถนอมความรักของคุณนะคะเขาอาจจะขาดความเป็นตัวเองบ้างในบางครั้งนะคะซึ่งมันก็แบบเป็นเพราะความรักอะเนาะคนหลายๆคนก็เป็นค่ะบางทีเนี่ยมีความมั่นใจนะคะแต่พอกับในเรื่องของความรักคุณอาจจะกลายเป็นคนขาดความมั่นใจก็ได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะยังไงนุ่นก็ขอให้คุณเจอเขาไวๆขอให้เขากล้ามาสารภาพรักนะคะกับคุณไวๆขอให้คุณสมหวังในความรักนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้ด้วยนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะหรือใครจะดู สอบถามเกี่ยวกับครีมกันแดด หนังสือนิยาย หรือสมัครสมาชิกนะคะ ดูใต้คลิปนะคะ ก็ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ จากโรคร้ายนะคะ จากการเจ็บป่วยนะคะ ทุกๆโรคเลยแล้วกัน ทุกๆการเจ็บป่วยนะคะ ขอให้คุณทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็วันนี้นะคะนุ่นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย